สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะเจอกันในคลิปที่ 2 นะครับ เรื่องประวัติศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นม.1 ในการเรียนออนไลน์นะครับ นักเรียนถ้ามีหนังสืออยู่กับมือนะครับ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 100 นะครับ หน้า 100 อันนี้นะครับ เป็นเรื่องของ พัฒนาการด้านสังคมสมัยสุโขทัย นะครับ ถ้าใครมีหนังสืออยู่ในมือ นะครับ พัฒนาการด้านสังคมในสมัยสุโขทัย นะครับ มีการแบ่งกลุ่มชนออกเป็นอยู่ กลุ่มคนในสมัยสุโขทัยนั้นมีอยู่2กลุ่มนะครับ 1 กลุ่มที่ทำหน้าที่ปกครอง และ 2 กลุ่มที่อยู่ใต้อำนาจการปกครอง นะครับ กลุ่มที่มีทำหน้าที่ในการปกครอง นะครับ มีหน้าที่ในการปกครองกับอยู่ใต้การปกครองนะครับใต้ผู้ที่มีอำนาจในการปกครองนั้นมีอยู่3กลุ่มนะครับ มี1พระมหากษัตริย์ 2ราชวงศ์ 3ขุนนาง นะครับ พระมหากษัตริย์ก็คือ พระมหากษัตริย์คือ ผู้ มี อำนาจ สูงสุด ในการปกครอง อาณาจักร นะครับ นี่คือ พระมหากษัตริย์สูงสุดแล้วนะครับ ในช่วงแรกนั้นพระมหากษัตริย์เป็นเหมือนพ่อราษฎรเป็นเหมือนลูกนะครับ ก็มีการปกครองแบบพ่อปกครองลูก ช่วงหลังพระมหากษัตริย์ก็เปลี่ยนบทบาทจากพ่อมาเป็น พระ เป็นสมมุติเทพนะครับ เป็นกษัตริย์แบบสมมุติเทพ แล้วก็มีการนำหลักธรรมราชานะครับในการปกครองใช้หลักทศพิธราชธรรม นะครับ อันที่สองเจ้านายนะครับ เจ้านายก็คือผู้ ที่มีเชื้อ สาย เดียว กับ กษัตริย์ นะครับ ผู้ที่มีเชื้อสายเดียวกับพระมหากษัตริย์นะครับ จะเป็น พี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลาน นะครับ พระมหากษัตริย์ก็จะใช้เจ้านายนะครับ ไปปกครองในเมืองที่สำคัญสำคัญ นะครับ จะใช้เจ้านายในการปกครอง อันที่สามนะครับขุนนางขุนนางคือผู้ ที่ ปฏิบัติ หน้าที่ ดูแล บ้านเมือง นะครับแทนพระมหากษัตริย์นำ ออกรบบ้างดูแลความสงบเรียบร้อยในเมืองบ้าง นะครับนี่คือขุนนางนะครับอันที่ บุคคลที่อยู่ใต้อำนาจการปกครองนะครับใต้อำนาจการปกครองหรือไพร่ นะครับไพร่ก็คือคน ไพร่นะครับคือคน สามัญ ชน ธรรมดา ธรรมดานะครับคนธรรมดาอย่างเราก็คือ ในสมัยสุโขทัยนั้นเรียกว่าไพร่นะครับคนธรรมดาอย่างพวกเราสมัยสุโขทัยนั้นเรียกว่าไพร่นะครับก็มีอิสระเสรีภาพในการดำเนินชีวิตนะครับอันต่อมาข้านะครับข้าคือ ผู้ที่ไม่มี อิสระ เสรีภาพ นะครับถูกใช้แรงงาน นะครับถูกใช้แรงงานของเจ้านายของขุนนางไม่มีอิสระเสรีภาพนะครับนี่คือข้าแล้วก็จะมีอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เข้าอยู่ในกลุ่มนี้คือพระสงฆ์ นะครับพระสงฆ์อยู่เหนือบุคคล5กลุ่มนี้นะครับอยู่ในฐานะที่เคารพ นับถือนะครับทั้ง5กลุ่มนี้นะครับ1 2 3 4 5นี้สามารถบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ได้ นะครับทุกคนเลยนะครับมาดูกฎหมาย อันต่อมานะครับกฎหมายในสมัยสุโขทัยที่มีปรากฏในศิลาจารึก นะครับที่มีปรากฏอยู่ในศิลาจารึก สมัยสุโขทัยนะครับมีอยู่หนึ่งลักษณะทรัพย์สินมรดกมรดกก็คือ สิ่งที่ ตกทอด นะครับจาก บรรพบุรุษ นะครับคืออันนี้นะครับคือ ทรัพย์สินมรดกนะครับอันที่สองพิจารณาคดีความคือตัดสินคดี นะครับคดี นะครับอันที่สามร้องฎีกาคือการ ร้องเรียน หรือ ร้องทุกข์ ร้องทุกข์นะครับร้องเรียนหรือร้องทุกข์อันที่สี่ก็ลักษณะโจรนะครับลักษณะโจร ดูที่การกระทำ นะครับ การ กระทำนะครับดูที่การกระทำลักษณะโจรซึ่งในสมัยสุโขทัยนั้นจะมีอันนี้นะครับมีการแขวนกระดิ่งไว้หน้าประตูวัง นะครับ มีใครมีเรื่องเดือดร้อนก็ไปเคาะกระดิ่งแล้วพระมหากษัตริย์ก็จะออกมาพิจารณาคดีตัดสินคดี นะครับ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับสั้นๆนักเรียนที่มีเมื่อจบคลิปนี้แล้วนะครับสามารถ ดาวน์โหลดใบงานนะครับแล้วก็ ทบทวนได้ที่หน้า100ถึง101นะครับดาวน์โหลดใบงานแล้วก็ ส่งใบงานทำใบงานที่3นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ